แรกเลย
ที่แรกคือสุรินทร์นะคะ
ครับ
สุรินทร์ก็ต้องมีช้างละไอ้
ครับแม่น
ที่นั่นนะเตรียมขบวนช้างหลายเชือกแล้วเตรียมแห่แล้วไอ้นะคะ วัฒนธรรมสุดอลังการต้อนรับสงกรานต์ที่เตรียมจัดขึ้นนี่เป็นขบวนช้าง 10 เชือกไอ้
ครับ
และขบวนศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน จากหลายชนเผ่าเนี่ยที่เห็นนี่ นักท่องเที่ยวและกับประชาชนได้สัมผัสแน่ๆ ในงานมหาสงกรานต์ช้างสุรินทร์วันที่ 11 ถึง 13 เมษายนนะคะไอ้ณสวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอยู่จังหวัดสุรินทร์
ครับ
บ่ได้มีแต่ช้าง มีขบวนต่างๆ ทั้งขบวนกลองยาว ขบวนศิลปะวัฒนธรรมชนเผ่าต่างๆ
ครับ
ขบวนแห่เครื่องเสียง และสร้างบรรยากาศสนุกสนานเต็มไปด้วยสีสันตลอดทางอะเนาะ ที่สำคัญมีการแสดงเล่าขานตำนานคนเลี้ยงช้างนี่แหละมันจุดเด่นของสุรินทร์
แม่น โอ้
ซึ่งนั่นเห็นบ่ซึ่งสะท้อนความสัมพันธ์ระหว่างคนกับช้างในวิถีของชาวสุรินทร์
ครับ
ในงานนี่ก็มีเล่นน้ำกับช้างพร้อมละจุดเด่นนะคะมีอุโมงค์น้ำปาร์ตี้โฟมไผสะดวกสุรินทร์ไปเล่นน้ำกับช้างสุรินทร์ได้เลยค่ะ
ครับ ช่วงนี้ช่วงหลังมานี่หลายปีมานี่แต่ละจังหวัดนี่แข่งกันหมอแพทย์บ่ต้องไปนอกเขตเลยแหละอยู่ใส่
แม่น จังหวัดใดก็ม่วน
ม่วนบัดนะครับ ไปขอนแก่นครับ